สวัสดีครับ พบกับDooiduY Story นะครับ ในวันฝนตกปล่อยๆนะครับ วันนี้ จะพาทุกท่าน ไป เก็บเห็ด ในสวนเหมือนเดิมนะครับ จริงๆถ้าใครดูในช่องของDooiduY Story ส่วนมากจะเป็นคลิป เก็บเห็ดนะครับ ที่มีแต่คลิปเก็บเห็ดเพราะว่า มันมีป่าเห็ดนะครับ ปลูกไว้ได้ประมาณ10 ปีแล้วนะครับ ก็เลย พอเห็ดเกิดก็เลยพาไปเก็บเห็ด ในสวนนะครับ จริงๆในสวนมีทั้งเห็ดที่ลงเชื้อปลูกไว้ แล้วก็เห็ดที่ เกิดเองตามธรรมชาตินะครับ ก็ หลายคนก็ อยากมีป่าเห็ด อยากมี สวน เป็นของตัวเองนะครับ แต่ว่า พอถามว่า ใช้เวลานานเท่าไหร่ ถึงได้เห็ด บอกว่า 5 ปี 6 ปี 7 ปี หรือแล้วแต่อาจจะยาวกว่านั้น หลายคนก็ถอดใจนะครับ แล้วก็ ทิ้งที่ให้ว่างเปล่า จริงๆอยากให้มา ปลูกป่ากันนะครับ เพราะว่า เวลา 5 ปี 6 ปี หรือ 10 ปีเนี่ย ถ้าเราลงมือทำเนี่ย แป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียวเห็นผลเลย ดีกว่าที่เราจะแบบ คิดว่ามันนาน แล้วก็ไม่ลงมือทำ ปล่อยที่ทิ้งร้างว่างเปล่าไว้ ก็บางคนก็ แทน ผ่านมา 5-6 ปี ที่ก็ยังไม่มีอะไร ถ้าปลูกต้นไม้ไว้ ต้นไม้ก็โตได้เก็บเห็ดแล้วนะครับ ก็เลยอยากให้ทุกท่าน ลองคิดดูนะครับ สำหรับท่านที่มีที่ดินที่ ว่างเปล่า แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ลอง พิจารณาดูนะครับ ปลูกทิ้งไว้ ไม่ใช้ ถึงเวลาเราจะทำอะไรในพื้นที่ ก็ ตัดทิ้งได้นะครับ ดีกว่าจะปล่อยเวลา 5 ปี 10 ปีให้ผ่านไป เปล่าประโยชน์นะครับ ตอนนี้ เราก็ มาถึงป่าเห็ดแล้วนะครับ เดี๋ยว ผมจะพา เข้าไปเก็บเห็ดนะครับ ไม่แน่ใจว่าวันนี้ จะมีเห็ดอะไรให้เก็บนะครับ เดี๋ยว ไปชมกันเลยนะครับ ช่วงเดิม วันนี้ไม่มีเห็ดปวกเกิดนะครับคราวก่อนพามาเก็บเห็ดปวกตรงทางเข้าเนี่ยครับ เราเดินดูก่อนนะครับ จะมีเห็ดไหม จริงๆก็นี่ นะครับ จริงๆก็เห็ดนี้ก็เกิดตลอดนะครับ ตอนนี้เรียกเห็ด ขี้กระเดือนหรือเห็ดไส้เดือนนะครับ แต่ อันนี้เป็นเห็ดตระกูลเดียวกับ เห็ดระโงกนะครับ เขาจะเป็นไข่เหมือนเห็ดระโงก แต่ว่า ไม่ค่อยนิยมกินนะครับ เพราะว่า เขา ค่อนข้างที่จะ เละง่ายนะครับ ทำความสะอาด ทำให้มันเวลาล้างมันเละแล้วก็ทำความสะอาดยาก ก็เลย ไม่ค่อยมีใครนิยมกินนะครับ ถ้าไม่มีเห็ดอื่น เราถึงจะ เก็บ เห็ดอันนี้ไปแกงนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดู นี่นะครับ พอดี ซื้อ เชื้อเห็ดปวกมานะครับ เห็ดปวกหรือเห็ดโคนนะครับ นี่ ตรงนี้นี่เป็น จอมปลวกนะครับ เป็นปลวกที่ทำให้เกิดเห็ดปวก ก็เลยเอาเชื้อเห็ดปวกมาลงไว้นะครับ นี่ การลงเชื้อเห็ดปวกก็ง่ายๆนะครับ ก็ หารังปลวกนะครับ เป็นรังที่เขายังอาศัยอยู่ เราก็ ขุดให้รังของเขาเจอโพรงของเขานิดๆนะครับ ขุด ให้มีแผลนิดนึง แล้วเราก็ เอาเชื้อ โรยนะครับ เราก็เอา ขี้วัวหรือว่าอะไรมา พวกลังกระดาษ พวกเศษใบไม้ก็ได้นะครับ มาทับลงไป โรยขี้วัวหน่อย แล้วเอาใบไม้ เอา เศษลังกระดาษ กล่องกระดาษมาทับไว้นะครับ ปลวกเขาก็จะออกมาซ่อมแซมรัง แล้วเขาก็จะมาขน เอาวัสดุที่มัน มีเชื้อ เห็ดของเราเข้าไปในทำรังนะครับ แล้วพอถึง ปีหน้า เขาก็จะย้ายรังไปเรื่อยๆนะครับ พอถึงปีหน้า รังที่เขาย้ายออกไปมันก็จะเหลือเชื้อเห็ดปวกอยู่ในเขาเรียกว่าจาวปวกนี่ครับอยู่ตรงรังของเขา ไอ้ตรงจาวตรงนี้ที่มีเชื้อเนี่ยครับที่จะเกิดเป็นเห็ดปวกให้เราเก็บ อันนี้เป็นเห็ดปวก แดงใหญ่นะครับ แล้วก็เห็ดปวก เขาเรียกเห็ดปวกอะไรที่มาจากภาคเหนือมาจากเชียงรายครับ ดอกใหญ่ๆนะครับ นี่ มายืนอยู่ข้าง โอ้เห็ดปวกเราก็มาเจอเห็ดแล้วนะครับ อันนี้แถวบ้านผมเรียกเห็ดหน้าวัวครับ อันนี้แกงอร่อยนะครับ ดอกเขาจะแข็ง ทำความสะอาด ง่ายล้างง่ายนะครับ นี่โอ้ อย่างนี้ ได้ดอกบานแล้ว ดอกเขาก็ยังแข็งนะครับ เห็ดหน้าวัว แต่อันนี้ แก่แล้วนะครับ เราจะเอาไว้ทำเชื้อนะครับ หมกไว้ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเขาก็ ขยายเป็นเชื้อ ให้เราเก็บต่อ แล้วเราเดินดูต่อนะครับ โอ้อันนี้เห็ดอะไร นี่เป็นเห็ดขาวนะครับ นี่เห็ดขาว เห็ดขาว นี่เจออีกชนิดหนึ่งแล้ว อันนี้ เรียกว่าเห็ด ขาป้องนะครับ แถวบ้าน ขาเขาจะมีโพรงข้างในนะครับ วันนี้เราก็จะมาเดินดูคุยกันนะ ว่าที่สวนมี เห็ดอะไรบ้าง ส่วนมากเป็นเห็ดอะไร เกิดนะครับ อู้เจออีกชนิดหนึ่งแล้วครับ อันนี้ เรียกว่าเห็ดยางนะครับ สังเกตดู เวลาเราสะกิดเขาเขาจะมียางครับ เห็นไหมติดมือ เขาจะมียางขาวๆออกมานะครับ เนี่ยเวลาเราหักปุ๊บ นี่เขาจะมีน้ำยางขาวๆออกมาครับ เนี่ย เหนียวมากเลยนะครับ ยางเขาจะเหนียว ไม่รู้ว่าเขามีไว้เพื่ออะไรนะครับ ไว้ป้องกันศัตรูหรือเปล่า แต่ไม่น่ามีประโยชน์อะไรนะ เพราะว่า ยังไง เขาก็ป้องกันศัตรูแบบเราไม่ได้อยู่ดีครับ อาจจะป้องกันมด แมลง ที่จะมาแทะ เขานะ โอ้นี่ เห็ดขาวโอ้นี่ อันนี้เห็ด อันนี้เป็นเห็ด ตับเต่านะครับ เห็ดตับเต่าหวานดอกเล็กๆนะครับ นี่ เห็ดตับเต่าหรือเห็ดผึ้งนะครับ ที่เขาเรียกเห็ดตับเต่าหรือเห็ดที่เขาเรียกเห็ดผึ้งเพราะว่า ตรงข้างล่างเนี่ย เขาจะเหมือน มี ช่องๆเหมือนรังผึ้งนะครับ เห็ดเนี่ยจะมีเห็ดผึ้งหรือเห็ดตับเต่าจะมีหลายชนิดครับ เห็ดผึ้งทามนะครับ เป็นดอกใหญ่ๆดำๆเห็ดตับอันนั้นเป็นเห็ดตับเต่า ที่ปลูกแถวอยุธยาปลูก กับต้นสนุนะครับนั่นจะเป็นเห็ดผึ้งทาม แล้วก็มีเห็ดผึ้งขมนะครับ เห็ดผึ้งขมนี่จะ เกิดกับ พวกต้นยูคาพวกกระถินนรงค์นะครับ อันนั้นจะมี รสขมนะครับ เวลาเราต้องต้มหลายๆน้ำให้รสขมเข้าจางไป กินกับส้มตำอร่อยนะครับ เห็ดผึ้งขม อันนี้เป็นเห็ดผึ้งหวานครับ ดอกเล็กๆ เดี๋ยวเราเดินดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่เจออีกแล้วเห็ดอะไรเนี่ย เห็ดขาวนะครับ โอ้เห็ดผึ้งครับเจอเห็ดผึ้งอีกแล้ว เห็ดผึ้งนี่ เห็ดตับเต่านี่อร่อยนะครับแกงอร่อยมาก จะ หนึบๆลื่นๆนะครับ นุ่มๆ อร่อยนะครับ ผึ้ง ชอบมาก ก็จะ โอ้ โหนี่ อันนี้เป็นเห็ดที่ โอ้เห็ดระโงกนะครับอันนี้เป็นเห็ดที่ เราลงเชื้อนะครับ นี่ เห็ดระโงกก็จะมีหลายสีนะครับระโงกขาวระโงกเหลือง แล้วก็มี แถวบ้านผมที่ สกลนครนี่ จะมีสีแดงด้วยนะครับ ก็คือ คล้ายๆกับเห็ดกอหรือเห็ดน้ำหมากนะครับแต่ว่าเขาจะดอกใหญ่ ดอกใหญ่เท่าเห็ดระโงกเลย บางทีดอก แต่ก่อนนี่ ไปหามานี่ดอก เท่ากำปั้นเลยนะครับ โอ้นี่เป็นเห็ด ตับเต่าอีกดอกหนึ่งนะครับ อันนี้ล้มแล้วขาขาด เห็นไหมครับเขาจะเป็นเหมือน รังผึ้งนะครับ อยู่ข้างใต้ เห็นดอก แก่อีกดอกหนึ่งนะครับนี่ โอ้ยเละแล้วเน่าแล้ว นี่อันนี้เน่าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไว้ทำเชื้อนะครับ เราก็หมกไว้ตรงนี้เลยนะ เห็ดตับเต่านี่เกิดได้กับ ต้นไม้เกือบทุกชนิดนะครับไม่จำเป็นต้อง ต้นยางนาหรือไม้วงยางนะครับ ไม้วงยางนานะครับไม่ใช่ไม้ยางพาราแต่เห็ดระโงกเนี่ยต้องอาศัยไม้วง ยางนานะครับพวกยาง นายางเหียงยางชาดพวงกุง ตะเคียน พวกนี้นะครับ ที่ ไม้วงนี้จะเป็นไม้วงที่มีลูก จะมีปีกหมุนๆนะครับ ถ้าใครอยู่แถวบ้านนอกจะเคยเห็นอาจจะเคยเห็นอาจจะรู้จักครับเขาลูกเขาจะมีปีกหมุนๆนะครับพยอมที่ คนในเมืองชอบ เอาไปเป็นไม้ขุดล้อมครับอู้ อันนี้ใครมาเดินเหยียบวะ เห็ดผึ้งน้อยนะครับ น่าจะมีคนเข้ามาก่อนแล้วนะครับ เห็นรอยเหยียบด้วย โอ้ยนี่ อู้อันนี้ โอ้นี่ อันนี้เป็นเห็ดนี่มีหลายดอกนะครับตรงนี้ เห็ดผึ้งเห็ดผึ้ง นี่เห็นไหมครับ เหมือนรวงผึ้งเป็นชั้นๆนะครับ อู้นี่ สามดอกเลยครับตรงนี้ โอ้ ยังไม่เขียนเลย เรายังไม่เขี่ยนะครับ เรา เดินดูก่อนครับ ส่วนมาก ช่วงนี้ก็จะเป็นเห็ดรวมนะครับ เห็ด ขาป้อง เห็ดผึ้ง เห็ดขาว เห็ด น้ำหมาก เห็ด ผึ้ง แล้วก็เห็ดยาง เห็ดอะไรพวกนี้นะครับ ว่าถ้าเป็นช่วงที่ผ่านมาก็จะเป็นเห็ดระโงก แล้วก็ มี เห็ด โอ้นี่เห็ดผึ้งน้อย เห็ดผึ้งน้อย นี่ เราเก็บเอาเลยนะครับ เห็ดขาว เห็ดขาว นี่ แถวนี้จะเห็ดขาวเกิดเยอะนะครับนี่ เห็ดขาวเกิดเยอะนะครับแถวนี้ เราเดินดูก่อน เราเก็บแบบไม่เขี่ยนี่ มันจะมีมุมที่อู้นี่ นี่อันนี้เห็ด หน้าวัว เห็ดหน้าวัวนะครับอันนี้ แก่แล้ว นี่ เห็ดขาวครับ เห็ดขาวนี่สีสวยมากเลยนะครับ เห็นแต่ไกลเห็นแต่ไกล เห็นแต่ไกลเลย อันนี้ นี่คือ ขาวๆนี่คือ เชื้อราของเห็ดนะครับพอสปอร์เขาร่วงลงไปเขาก็จะแตกออกมา เป็น เชื้อรานะครับแล้วก็เป็นเชื้อ ให้เกิดดอกเห็ดไป ต่ออีกนะครับ ขาวขาว อันนี้โดนน้ำเละแล้วเราก็เอาไว้ตรงนี้นะครับ นี่เป็นเชื้อราขาวๆตรงนี้ครับ เดินเชื้อเขาก็จะเดินลามออกมานะครับ ก็จะหลบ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 ไม่พ้น นี่เจออีกแล้ว อีกดอกหนึ่งครับโอ้เละแล้วไม่เอา โอ้ หน้าวัวเห็ดหน้าวัว สวย ฝนตกมา น่าจะ 2-3 วันแล้วนะ แต่ตกไม่แรง ตก แค่พอดินเปียกหน้าดินเปียกนะครับ ข้าวก็กำลังจะตายแล้วแรงมากเลยปีนี้เห็ดก็ ทำให้เห็ดก็เกิดไม่เยอะนะครับ แต่ว่าเห็ดระโงกเกิดเยอะนะปีนี้เพราะว่าปีที่แล้ว ลงเชื้อไว้ ทั่วสวนเลยนะครับ ปีที่แล้วนี่ขุด ห่างกันศอกหนึ่งศอกหนึ่งศอกหนึ่งลงเชื้อไว้ ปีนี้ปรากฏว่าเห็ดระโงกเกิด เยอะพอสมควรนะครับแล้วก็ขยายพื้นที่ออกมาเต็มเลยนะครับปกติ เห็ดระโงกนี่เขาเกิดตรงไหนเขาก็จะเกิดตรงนั้นใกล้ๆบริเวณนั้นนะครับ แต่ปีนี้เกิดตรงที่ที่ไม่เคยเกิดเขาก็ เกิดขยายออกมาเยอะเลยนะครับเนี่ย ดูเห็ด ไส้เดือนนะครับ เยอะมากเลย แนวของเห็ดไส้เดือน นี่อันนี้ดอกขนาดนี้ ดอกขนาดนี้เอาได้นะครับ เพราะล้างไม่ยาก นี่เป็นบริเวณของเห็ดไส้เดือน เยอะมาก ตรงนี้เห็ด อันนี้เยอะมากครับ สวยดอกสวยๆเลยครับ โอ้โหนี่ นี่ ถอนรากถอนโคน แถวนี้มีทั้งเห็ดยางแล้วก็เห็ดขาป้องนะครับ ยางแล้วก็เห็ดขาป้อง ถือกล้องด้วยถ่ายด้วย เก็บเห็ดด้วย ไม่ค่อยถนัดเลยนะครับ มาคนเดียว โอ้นี่เห็ดยางใหญ่ นี่ เห็ดยางใหญ่นะครับ โอ้ตรงนี้เป็น เห็ดยางชอบเกิดนะครับตรงนี้นี่เห็ดยางจะเยอะมากเลยนะครับ นี่ เห็ดยางนี่อร่อยนะครับเขาจะแข็งแข็ง กุบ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  ในปาก นี่ดอกเล็กๆ ครับสำหรับ คลิปเก็บเห็ดวันนี้ก็ สั้นๆนะครับ จริงๆ ไม่ได้คิดว่าจะ พามาเก็บเห็ดนะครับแต่ ความตั้งใจก็คืออยาก พามา ดูว่า ถ้าเรา สร้าง แหล่งอาหารนะครับ เราก็จะมีอาหารให้กินครับ เห็นไหม พาเก็บไม่ถึง 20 นาที ก็ได้อาหารมาแล้ว 1 มื้อนะครับ หลายคนอาจจะ ไม่ได้ใส่ใจนะครับ ปล่อยที่ให้ทิ้งร้างว่างเปล่าไว้นะครับ คิดแต่ว่า บางครั้งหลายอย่างก็ต้องใช้เวลา เราก็ ต้องอดทนรอนะครับ หลายคนไม่อยากรอก็ปล่อยทิ้งไว้ ก็ จริงๆเราว่าการรอ ในเรื่องของการปลูกป่าเราก็ไม่ได้เสียหายอะไรครับ เพราะว่า เราไม่ได้ไป รดน้ำดูแลใส่ใจเขาทุกวันนะครับเราก็ปลูก ปีหน้า ถ้าเกิดต้นไม้เขาตายบางต้นเราก็แค่หาต้นไม้ มาปลูกแซมนะครับ แต่ว่า ถ้าถึงเวลาเขาก็จะให้อาหารเราแบบนี้ ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้เฉย เวลาผ่านไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ หลายคนบอกว่า บางอย่างเขาไม่ชอบไม่อยากทำ อย่างบางคนไม่ชอบเห็ดแบบนี้ครับ ก็ไม่อยากปลูก จริงๆ นอกจากจะเป็นแหล่งอาหารแล้วมันก็เป็นแหล่งรายได้ครับเราไม่กินก็จริงแต่ว่าคนอื่นกินอีก100 คน1,000 คนกิน มันไม่ได้ทำให้เราเดือดร้อนอะไร ก็ ดีกว่าไม่ทำนะครับ ยังไง วันนี้ก็ ขอบ่น <laughs> เท่านี้ก่อนนะครับ แล้ว ยังไงถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งแล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ ช่องDooiduYด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ